ไอ้มิวก็เล่นบ่
อืมสิเพียง ไม่ใช่เป็นคนมานั่งนำพัน
ที่ยืนนั่งหึงก็บ่ได้มันนี่กินยาแก้ปวดไอ้นี่พอปานนี้
ปวดหยัง
ติว
ปวดมือ
ปวดแข้งแม่นี่ละก็ยังให้ตัวเบิ่งให้อยู่นี่ มันปานไฟไหม้บ่เลยตินี่นี่ก็ในกระบับก็เป็น อะไรนะ ก็นี่บอกไปทายา มันมีที่ทำเออบ่มีกู ได้ก็คือยายมันดำ
นี่เหรอ
อืมบ่แม่น เจ็บหวังนี่เลยเบิ่ง
ไม่มีไม่มี
มันเลยพ่อตัวของมันบ่มีเพียงแต่คือปานไฟไหม้ไฟลนไฟเสานี่
ไม่มีอะไรคุณยาย
มือกับไอ้นิ้วก็น่า
เมื่อไร
นี่ เอาของลงมาแล้ว
ลงลงไปคือเก่า
นอนบ่เจอเดี๋ยวนี้ กันถึงทำไปเถอะ
บอกให้มาไล่บอกมาไล่เลย
ต้องกินยาหอมเช้านี้ก็ดีกันกับเมื่อกันมันเป็น
ขอบคุณนะคะหกล้านดวงใจนะคะอีกคนหนึ่งวินไปแล้ว <laughs> ไม่มีโอกาสมานั่งไลฟ์ วิงเวียนศีรษะขึ้นไส้อาเจียน ความชราเข้ามาเยือนนะคะก็เลยวิน ก็เลยวินนะคะอ้ายคือมือถือตก ก็เลยวินนะคะตอนนี้วิน ก็ได้ไม่มาทักกับพวกเรานะคะขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วก็กดทักทายกันด้วยเด้อ อากาศร้อนไม่อยากไปไหนร้อนมาก
โอ้เสียเลย
โอ้ไปไหนก็ลำบากร้อนร้อน ร้อนจริงๆนะคะร้อนไม่ใช่ร้อนเล่นๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆย้ายไปนั่งถ่ายในสวนผมผมนั่งอยู่สวน
อืมจะนั่งยังไงเฮือน
ไปนั่งในสวนเหือนไม่มีมองนั่งเลย
เก้าอี้นี่
ผมมีเลย ไปย่างรอไปทางพุ่นก็นั่งอยู่พุ่นเลย
โอ้ยบริยังออกไปได้จะเทื่อเด้อ
ฮะ
ก็บริยังไปจักเทื่อใด ไปยันลม
อืม
มันจิกกับเขาอันนี้นะ ยาเพียงปะทางก้าปะทางเกอนะ เอามากินเป็นไอ้น้ำเลยกินนะนะ ดีหมดคนที่มาเรียนแถวอยู่เป็นเช้าสามสิบ
<laughs>
โอ้ยกูเลยเป็นคนที่เท่าไหร่กูอยากไปเบิ่งกูเด้
เดี๋ยวมากินมายาย ขอบคุณนะคะสี่สิบเอ็ดล้านดวงใจค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่แวะมานะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนนะคะบรรยากาศบ้านสวนนะคะ อันนี้อยู่หลังบ้านนะคะบ้านสวน เราปลูกทุกอย่างนะคะปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างนะคะ กล้วยอยู่ที่บ้านเราก็ปลูกนะคะกล้วยนะคะกล้วย วันนี้เราก็ได้กล้วยไปนะคะ ถามคุณยายว่ากล้วยอะไรคะคุณยาย คุณยายก็บอกว่าไม่รู้กล้วยอะไร <laughs> วางไว้ก่อน อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าไม่ใช่กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าอยู่บ่แม่
กล้วยตะลุง
ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าใบมันจะไม่เป็นแบบนี้
กล้วยตะลุง
ส่วนมากก็จะปลูกกล้วยไว้แต่ก่อนก็จะทำพานเนาะคุณยายทำพานทุกวันนี้คุณยายก็ไม่ค่อยได้ทำยายไม่ต้องปลูกอะไรให้มันมากมายไปซื้อตลาด สิบบาทหอบมาว่ะ <laughs> แต่ไม่ใช่หรอก เยอะมากจริงๆถึงจะได้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะห้าสิบสองล้านดวงใจ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็น โอ้ยแดดร้อนจัดแต่แท้ ร้อนจัดมากๆเลยนะคะไม่ใช่ร้อนอย่างนั้นเดียวเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ก่อน พอดี สามสาวอีกคนหนึ่งวิงเวียนนะคะท้องอืดท้องเฟ้อ ก็ให้พักนอนพักซะก่อน นะคะค่อยมา ค่อยจะได้กลับบ้านอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้เราอยู่บ้านสวนกันนะคะ อันนี้คือสร้อยเพชรนะคะอยากให้ดูสร้อยเพชร ดอกสวยมากใช่ไหมคะสร้อยเพชรนะคะ เขาขายนี่แพงมากเลยนะแต่ถ้าปลูกติดแล้วเราเอากิ่งมาชำนี่โอ้ติดง่ายค่ะปลูกง่ายสร้อยเพชร นะคะอันนี้เราไม่ได้ดูแลเลยนะยังออกดอกมากมายขนาดนี้สร้อยเพชร นะคะให้ดูสร้อยเพชร สวยจริงๆนะคะสร้อยเพชร อืมสร้อยเพชรนะคะ ดอกเริ่มจะอันนั้นแล้ว เริ่มจะโรยแล้วก็มีนะคะสร้อยเพชร เห็นไหมสร้อยเพชรสวยมาก เวลามันออกรวงแล้วมันจะออกเป็นสร้อยระยะนะคะมันก็เลย มันออกรวงมาแบบนี้นะคะอืม มันก็จะสวยงามค่ะ มันจะออกมาเป็น ของใครของเรานะคะมันจะสวย นะคะ อันนี้มันเรา ไม่ได้ดูแลมันมันก็ ออกไม่เป็นระเบียบ สร้อยเพชรก็เลยจะเป็นสร้อยระยา <laughs> สวยค่ะสวยงามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีนะคะ หกสิบเจ็ดล้านดวงใจค่ะ บ้านสวนของสามสาวนะคะตอนนี้เราอยู่กับ เราจะให้ดูดอกสร้อยเพชรนะคะ สวยงามสวยงามมากต้นนี้นะถ้าซื้อสมัยก่อนซื้อต้นละห้าร้อยกว่าบาทนะคะต้นนี้ ดอก อันนี้เรา เราย้ายไปย้ายมานึกว่าจะตายไม่ตายนะคะดอกสร้อยเพชรสวยนะคะ มันก็มีบางส่วนโรยแล้วก็มีนะคะ ดอกดำๆนี่คือมันโรยแล้วนะคะ สร้อยเพชรนะคะมันโรยแล้วก็มี สวยสุดระยงระยะสวยนะคะ สร้อยเพชรซื้อโอ้ยซื้อแพงมากตอนนั้นนะ ต้นเล็กๆซื้อมาห้าร้อยแต่ก่อน ทุกวันนี้น่าจะถูกแล้วต้นละไม่กี่ตังเอง เพราะว่ามันปลูกง่ายนะคะ เราไปซื้อมาก็เห็นมันสวยเนาะ เขาเขาก็ ขายให้เราอืม สวยสวยสร้อยเพชรเนี่ยสวยมาก อืม ขอบคุณนะคะสามสิบหกล้านดวงใจค่ะ สวนเราปลูกทุกอย่างนะคะอันนี้ก็กะเพราถ้าอยากจะผัดกะเพราเราก็มีกะเพรามาผัด อันนี้ก็ต้นสร้อยเพชรนะต้นหนึ่งนะคะ กิ่งมันนึกว่ามันจะตายไม่ตายนะคะกิ่งมัน พริกดอฉัน พริกดอนะคะพริกดอ นั่งเล่นที่บ้านสวนก่อนนะคะ กินสบายสบายบ้านสวนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ลมจ้าลมมาบ่อยๆหน่อยนะคะ ลมร้อนเหลือเกิน ลมมาหน่อยนะคะ ลมบนอยู่ไหนคะ มาหน่อยค่ะ ร้อนเหลือเกิน <laughs> ร้อนเหลือเกิน ก็มาดูต้นไม้ให้คลายร้อน ต้นมะเขือ อยู่บ้านสวน ตอนนี้อยู่บ้านสวน ดอกไม้ก็ไม่กล้าไปนั่งนะคะ เพราะแดดยังร้อนอยู่ แดดยังร้อนอยู่ก็เลยไม่ออกไป แดดร้อนมากๆค่ะ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ จนเป็นวินแดดนะ ก็ให้นอนพักก่อน เดินไปไหนก็ไม่ได้วินแดดก็เลยเออนอนพักก่อนไป แล้วค่อยกลับบ้านกัน ก็นอนพักละ ถ้าตื่นมาก็คงจะค่อยยังชั่วหน่อย ช่วงแก่ชราก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สามสิบล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณอีหลีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจเป็นลมให้มาเย็นสบายหน่อย ลมมาบ่อยๆนะคะลม ก็ขออนุญาตนะคะ คงจะต้องไปดูอีกคนก่อนนะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ